อ้าวเคลื่อนไปตั้งไว้ก่อนเนอเตรียมความพร้อมอ้าวล่องน่านอย่ากำเนอ อ้าวขอแหงป้อใจครับ อ่าขอบ่าขอแหงป้อใจลูกหลานเยาวชนป้อบ้านผู้มีบ่าแข็งแหงมั่น จะได้เคลื่อนคุณป้อตั้งไว้ก่อนนอเตรียมรอไว้
ขอพ่อบุญศรีขึ้นสู่สวรรค์นา ขอฮือของตานไปวางตั้งนา เทวบุตรเทวดาจงมารอท่าเอาพ่อข้าขึ้นสวรรค์เมืองบน บุญกินบุญตานที่ได้สั่งกุศลนะไปถึงเมืองบนที่ว่าจันห้องเทวดาท่านจะมาสอดกอง
กสิบนิ้วน้องขอไว้ขอสาขอเทวดาส่งน้อพี่เจ้า จะไปอยู่ที่ไหนสวรรค์จันเก้าตามใจพี่เจ้าบนศรีรัตนา กันในวันนี้เป็นทุกสานานบนศรีรัตนังได้ตายความหน้าได้ส่งสการละมาถึงป่าเจ้า และนาและนาและน้อง
ละครฉากนี้จบแล้วละบอกกำจ่อยกำซอยกยอนอเจ้า เป็นฉากสุดท้ายของชีวิตแล้วเล่าก็ฮือพี่เจ้าว่าไป ดี บุญกินบุญตานไปตามวิถีปีไอ้บุญสีปีเจ้าจาดแม่มีจริงก้อยมาปิงอีกแล้ว
สิ้นเสียงแล้วพ่อครูบุญศรี ชื่อเสียงมีดังไปกึกก้อง ศิลปินไผ่ก็เสซองรุ่นใหญ่รุ่นน้องจะขออามลอง หันหูบอย่างมานองน้ำตาอะไรหาจิตใจไฟห้อยหันหูบติดฝาน้ำตาปอยอย
เกิดฮอดปีซืนไปซอตัวกันนะบุญศรีรัตนังไปซอแก้ทองซอย บักก้องโควิดเศรษฐกิจก็เรียบร้อยบุญศรีทองซอยบ่ได้ไปจ้อยไปซอ มาในวันนี้เสียงจีวีแล้วหนอบัดได้ไปสอต้อยกันแล้วเจ้าจาดหน้ายังมีบุญสีนั่นเล่า โอละนอปีกมาอีกครั้ง
ก็นั่นอันนี้มันเป็นนั่นกายฟังเหียเถอะนะให้บนสีพี่เจ้า กะตีบุญสีเอาฝากโลกฝากเก่ากับของสีน้องนาวมาจากเมืองพาน กะเมื่อแต่ก่อนเฮาไปซอตัวการมันสนุกสนานอันกามอนเล่นวันนี้ละเนาะจะได้หลีกเว้น โอละนะละนะละน้องนี
นับตั้งแต่นี้เฮาบ่ได้หันกัน
่
คนบ่งามตั้งตัวแห่งทาง แต่ก่อนแต่หลังเกสรน้องลากระบนสีปีกข้าอยู่อำนวยชม วันนี้เปิ้นมาหลายคนหลายโลเมื่อก่อนอำนวยโชดังบ่ใจน้อยไปสอต้อยการต้อยบนสีปีน้อย โอละน้อละน้อละน้องเอ้ย
ขอ บุญกินบุญตานและได้เป็นสะพานข้ามไต บุญศรีรัตนังปีไทยให้ได้สู่สวรรค์นาเมืองบนเทวบุตรล้อมหน้าล้อมหลังเอาไว้ ให้ไปก็ด้วยบุญกุศลขอให้จงบันดาลโดนก็ให้เอากุศลนาไป รอด
ขอป้อสู่สวงสวรรค์ จันฟ้านิพพานเก่ายอด หน้าบุญไปจุไปจอดป้อโคบุญสีรัตนังไปหาบุญกินบุญตานปางเก่า ป้อเจ้าก็ขึ้นสร้างโป่งปันป้อโคบุญสีรัตนังเสียงชีวาวานแล้วหนอ
มนุษย์กับคนเฮาเกิดมา บ่มีไผได้รอดนอถึงบ่ว่าคุณแม่คุณพ่อและบ่ว่าตู้เจ้า หาไหนเพราะว่าถึงเวร กรรมเก่ามันได้มาตัน ตัวไก่บะเดี่ยวบุญสี ป้อใจจะไปสวรรค์จันยอด
ขอหึงบุญกินบุญตานขึ้นสู่สวรรค์จันยอด ขอฮือป้อได้ออกขึ้นสู่สวรรค์ เมืองบนบ่ต้องอะไรหาลูกหาเต้า ขอเอาอากุศล ขึ้นสวรรค์เมืองบนสู่นิพพานจันยอด
เขาว่าจะตั้งกำแพงศิลาแลงเหมาะไปเหมาะบอดวัดหนองเต่าคำลาวจนสุดยอดเกิดหอดได้บอกคือฟัง ว่าไอ้บริจาคนั้นเล่าว่าหนึ่งแสนละเป็นเงินเหมือนกันนะกำแพงวัดหนองเต่าคำขอให้ได้ไปยังไป พอ
นับตั้งแต่นี้ต่อไปคือถึงสวรรค์จันฟ้าเก้ายอด เอาเป็นตีจุตีจอดอันนี้เกสร ห่างดงข้าเจ้ามางาน วันนี้มาช่วยกันปัดก็มาช่วยกันปงอันนี้เกสรเจ้าอำเภอแห่งดงบ้านแหวนเป็นคนบอกเก่า
ก็นับตั้งนี้ต่อไปสู่แสนอะไรนะบนสีปีเจ้าบัดเดียวจ้างโซคนเท่าตึงบ่หันแล้วเจ้า นอนใน บ่ว่าจัดนี้จัดหน้า มันก็ตึงบ่เสียหายหันแล้วเป็นดีเสียดายน้ำตาบ่ไหล บ่หลัง
จ้างปีจ้างซอคนใดดังเตื้อได้จ้าได้กล่าว กำอากกำคอนั้นเล่าเตื้อกับพิษด้วยกาย อันใดเตื้อพิษด้วยจากำมาอู ลางเตื้อพิษด้วยวาจาใจ จักว่าขอ อาภัยฮือได้มีบ่ฮือมีโทษ
ผิดพลาดประการใด ขอป้ออภัยยกโทษขอป้ออย่าไปโขดลางเตื้อใดกล่าวบางกำขออโหสิกรรมน้องนะลังเตื้อได้ทองได้ลำลังเตื้อได้กล่าว บางกำบุญศิลัตตนังขอป้อป้อโพด
ก็เมื่อแต่ก่อนแต่น้ำมันยังเจริญขออายอย่าไปโคดวันนี้ขอภัยขอโพสิบนิ้วว่าจะขอ อาภัยแต่ก่อนเคยอู้เคยแจ้งเคยด่า ก็น่าหันอกหันใจเฮาไปแสดงที่ไหนไปเป็นตัวโกงตลอด
วจีกรรมะกัมมโนกัมมังละเป็นกายกรรมข้าก็มาเกิดทอดไป ซอด้วยกันตลอดขอไอ้ปอได้ อาภัยอย่าขอสู่มาลาโตดเกยเกียดเกยโขดด้วยกายและใจ วจีกรรมขอปออภัยตั้งนี้ต่อไป นานกา
ขอสมมอกสมแม่ นะ ถึงละกันได้มาว่าเป็นวาจี วาจาซ้ำเตื้อเดือดดา เป็นกรรมก็บุญสีเกยสอนกมโนวนหูพามนะกำเตื้อเกยขันนังใส่ กันเป็นเตื้
ผิดที่ไหนแม่จะขออภัยขอจะไปอิ่มมาไป
อ
เบื่อกะเฮาไปสอ หลายเตื้อตึงบัดได้หันกัน แล้วน้อขอไปสู่สวรรค์นาจันนาพบ วันนี้ก็บัลละกรรมขออยู่ดีกินดีหมูจ้างปีจ้างซอขอยกมือยออาภัยเนอพี่
ลูกจะขอสืบสานตั้งเสียงซอเสียงปี เพื่อคุณความดีป้อบุญศรี ยืนยงหมู่ละอ่อนสมาคมหมู่นี้สืบสานของดีเพื่อได้สะสมป้อบุญศรีได้ปั่นฮือผมจะเฮือมันยืนยงตาลอด
จะขอขอบคุณแขกท่านตั้งหลายและตึงยิงตึงใจ มามากวันนี้ก็มาหลายหลากหากได้มางานนะในนอกับเปิ้นเป็นตึงละจ้างสอนักร้อง จ้างซอเฮากะห้องก็ขอจะขอขอบคุณตึงจ้างปีจ้างซอวันนี้มายกยอซอเกียรติวาง สอง
งัวควายจ้างม้า ตายแล้วเหลือหนัง ดูกเขาคนยังเอาใจการได้ จ๋าลวงสุดตับปอดและไส้คนยังกินลำอิ่มท้อง มนุษย์เฮาตายสหายพี่น้องไผบ่ห่วงข้องอะไร สุดแต่ดูกพวกยังเอาขว้างไก่กลัวจักเป็นภัยผีจักหลอกบ้าน พฤกษพกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตหัวแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ขอจิตตะดวงวิญญาณพ่อครูบุญศรีรัตนัง ศิลปินแห่งชาติปื้นบ้านล้านนานครเชียงใหม่ บัดนี้เราตั้งหลายมีลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมด้วยศิลปินจ้างปีจ้างซอนักร้องนักดนตรีแฟนคลับพ่อครูและพี่น้องศรัทธา ได้ปากันมาส่งสรีระร่างพ่อครูเพื่อจะได้เลิกซากส่งสการ หากจิตวิญญาณของพ่อครูรับรู้รับทราบด้วยญาณวิถีใดๆก็ดี ก็ขอให้ได้อภิรมย์จมจื้นได้ยินดีกับลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนร่วมงานของพ่อครูบ่ได้ละได้ลืมคุณงามความดี ขอล้านนาบ้านนี้เมืองนี้สิ่งที่พ่อครูตั้งปณิธานวรรณกรรมภาษาดนตรีพื้นบ้านภาษาล้านนาอริยประเวณีล้านนาขอให้ได้รุ่งเรืองเฟื่องฟูในบ้านนี้เมืองนี้ดังที่พ่อครูยังอยู่ ขอเพลงขอบทซอขอบทประพันธ์ตั้งหลายของพ่อครูประพันธ์ไว้ขอจงเป็นอมตะอยู่ในบ้านเมืองล้านนาเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยนี้ไปตลอดกาลนานขอบพระคุณทุกท่านณโอกาสบัดนี้
บุญ หลัง ปางเก่าเกือสง มา สี เกิดเลิศโสภา เกิดกอง รัตนะยิ่ง มุก เด กวนกา เมืองเอ่ย นัง นัน สนันนา เขตนาแควนนาลาน นา บุญ ปารมี ส่ง เป็น ไป สี สี ลุง เรื่องอะไร ส่งคืน รัตนามณี ใส เปียวเป่ง งามเอ่ย นาง มรณะลง สู่ปืน มอดมวย จี วา ขอ ขอ ฝูงอินตา เทพเจ้า นำเอาจิตวิญญาณบุญศรีรัตนัง ศิลปินแห่งชาตินี้ แล้ว สู่ห้อง เมือง แมนแดเดอ
พ่อครูบุญศรีว่าผลงานมาก่อนเงินซื่อตรงต่ออาชีพ ดังนั้นศิลปินรุ่นหลังจะเอาเป็นแบบเป็นอย่าง ต่อจากนี้ไปตำนานตำแหน่งนี่อยู่ไม่นาน ตำนานจะอยู่ตลอดไป พ่อครูบุญศรีได้เป็นตำนานใหญ่แห่งนครเชียงใหม่ พ่อครูนั้นจึงเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ พ่อครูจึงเป็นตำนานที่ไม่มีใครลืมและจะเป็นอมตะ ต่อจากนี้ไปบ่าวเคินจะเป็นมรดก บ่าวเคินลุงอดพอบ่ได้ เขยกับอีล่า แตงดังควายเนี่ยจะเป็นอารยะพ่อครูสะท้อนวิถีชีวิตล้านนาออกมาผ่านบทเพลงอันทรงค่า บัดนี้ได้สมัยการเวลาแล้วจักส่งสการพ่อครูสู่สวรรค์จันฟ้า ลูกหลานจะขอหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจในการประชุมเพลิง คนตุกคนจนคนมั่งคนมีคนดีคนฮ้ายก็ตายมอดไม่เป็นดินสุดแต่ตุพระผู้ทะลงศีลยังม้วยจีวินนอนตายคว่ำหน้า หลอนเอาอะหยังป้อลุงแม่ป้าแผ่นพระสุธายังม้างบะหินบะผาก้อนเต้าหัวจ้างยังหูแตกบ้างเป็นหอยหิหาไปเตอะบะท่าไปขอยเงินของเต้าดอยเอาไปบะได้ปงพ่อครูบุญศรีรัตนังศิลปินแห่งชาติสองห้าหกศูนย์ณบัดนี้ เทวดาต๋ามไฟโป่งพ่อครูเลยเน้อ ส่งสการพ่อครูบุญศรี
ไปแว่ร้านเหล้าจนเหล้าขาวสองซอง เสียใจจับฟองซื้อหอแต่เขาว่า อย่างฟองบัดหน้าติดไปสักหน่อยเนาะ ไปเกี่ยวละมาน้องสายทอง ไปเกี่ยวมาน้องสายทองต่างคงมองมองไปลองคงจะเข้าท่า ก็ลุงแม่ป้าเป็นที่น่าเสียใจบ่ตันเหลือตีนตั้งได้เป็นดังไฟเสียก่อนไปบ้านงามงอนที่อ่อนสี่พันเป็นเล่าลือกันแต่สาวงามที่กู้บ่ตันได้กู้เพราะบ่พ่อเพิ่งขามจนจามจามข้างทางเตียวเข้าเตียวออก ฝากลูกสาวเจ้าหน่อยอีกก่อนน้อง แป๊กเหี่ยวมาน้องลัดตา ไปเหี่ยวมาน้องลัดตาพ่อเปิ้นเอิญมาบ่นักดาไปอยู่นอกจากมาทับซอกหัวอกหัวใจล้นฟ้าในเตาไฟก็ยังตันหันคนอยู่ไปไปก็หูเปิ้นขามลูกสาวเปิ้นเขารักบ้านเอาที่เขามันมีน้ำหล่อ ไอ้จะขอพอแม่ยิงเลือกหัวระวังเน้อใส่หัวจะได้ผัวเกวว้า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 ว ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสักสองใบ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสักสองใบจะซื้อมอเตอร์ไซค์ก็ใหญ่จะเมาเต่ารถเก๋งคันยาวจะเอาสีแดงราคาแพงแพงมาอย่างเจ้านายใหญ่จะแต่งบ้านใหม่ ติดแอร์อย่างดีตู้เย็นทีวีโซฟากับม่านแล้วจะแต่งงานคือมันสมใจสาวมูจังรับไปเนี่ยเขาบ่เอามาเตอ
อ้าวซอเลย
พ่อครูบุญศรีได้หนีออกจากบ้านขอ ป้อนั้นขึ้นสวรรค์นาเมืองบนนาได้เอา กุศลนับปันนาดลไปตังหน้าเทวบุตร วดาเอาขึ้นจันฟ้าเมืองพรหม
เฮาอย่าฟังอาเจิญก่อนนาไปทำงานนาก่อนว่าบุญศรีของข้าเขาได้จากลาไปสุดแสนอะไรในใจแม่ป้าอินโดน้องลาบุญศรีรัตนัง
ขอสู่สวรรค์นิพพานเวียงแก้วซึ่งเป็นที่แล้วคือเนรปานพ่อบุญศรีรัตนังเป็นตำนานแบบเบาลูกหลานตานเต้าจะได้จำเอากรรม
ตัวได้งามสู่จันฟ้าเก้าห้องเกสรอีน้องข้าเจ้าจะยกมือยอเพราะเฮาเป็นจ้างซอรุ่นเดียวกันเจ้าบ่เดียวปอแก่ปอเท่าข้าเจ้าขอยกยอหวาน
วันนี้มีงานพระราชทานนะอย่างอีเป็นเกียรติครั้งนี้เจ้าภาพเจ้างานน้องอ้อมมารัตนังกับจันนาเป็นแม่เจ้าขอบคุณนะแต่เราแขกมีเกียรติในงาน
มีผู้ร่วมงานพ่อบุญศรีครั้งนี้ในนามซอปีจะขอขอบคุณทุกงาคนขอเป็นบุญกุศลอานิสงส์ห่อหุ้มกายไปบำรุงผู้ผู้คนผู้ชน
ฟังพี่น้องเจ้าบ้านวันนี้ขอสร้างการกินการตานหากอันใดแถมกำขาดตกบกพร่องขออภัยพี่น้องแทนเจ้าภาพเจ้างานวางลง
อ้าวขอบพระคุณทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพในน้ำจิตน้ำใจของเจ้าภาพต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับขอบพระคุณครับผม อานิตครับขอบคุณครับ
เสียงเพลงชักวงขี้เมามาแล้วหมู่เฮาวงขี้เมาสามชา วงนี้ไม่ต้องจ้างต้องหาขอให้มีสุราให้หัวหน้าอย่างเดียวเมาลูกเดียวครับเกี่ยวลูก จะเอาเพลงลูกทุ่งหมอลำห้องอยู่ประจำเจิญมารำกันต่อ จะเอาเพลงสตริงหรือซอบอกมาเถิดหนอขอมาได้เลยเมาลูกเดียวครับเกี่ยวลูกป้อ เอาสาวหน่อยหมดสาวหน่อย บ้านโลกโคเคบเหมือนโป้เล็กไหลมาตกอันใดเงงเงงบักห้อง สุมาเด้อแหบเรา ถ้านายปิดปากให้จะรับเป็นห้อง ไอ้กับน้องจะพ้นกันไปไหนระวังดีๆถ้าคนเฮาได้กอดตะวันบักออกมันก็ตึงบักมา